ทองสวัสดีค่ะกำลังนับเงินนับทอง
แกขายผักก็เลยนับให้ลูก
อันนี้สีลายน้ำไหลไม่ค่อยเห็นเนาะกว่าให้พี่แพทดูหน่อยสิ
ว่าได้ อันนี้สี
ไอ้ลายน้ำไหลไม่ค่อยเห็นเลย
ลายน้ำไหลค่ะ
จากชุมพลบอก
ค่ะ สีตะกอค่ะ
สองตะกอ
สีตะกอ
อ๋อสี่ตะกอเหรอ ไม่เคยเห็นสี่ตะกอนะคะคุณผู้ชม ยกดอกนี่สี่ตะกอ
ค่ะ สีตะกอค่ะ
อ๋อมันแพงตรงสีตะกอนะคะคุณผู้ชมผ้าไหมนี้นะคะ ดูค่ะ สีตะกอก็สามารถมีลวดลายแบบลูกแก้วได้เนาะ
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นลายน้ำไหลเอาผสมกันแต่ว่าผ้าไหมผืนนี้ก็หลัก 3,000 ค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ ถ้าอยากได้จริงๆค่อยทักมาไกด์แพทย์จะช่วยเหลือได้นะคะทีนี้มาดูผ้าไหมของน้องอะไรวะลืมชื่อน้องเอี้ยง น้องเอี้ยงให้ดูเสน่ห์ของผ้าไหมแบบนี้สิบางคนบอกว่า ยกอะไรนะ
ก้นหอยกับลีลาวดีค่ะ
ก้นหอย นี่แหละลีลาวดีกี่ตะกอ
อันนี้ลีลาวดี
ลีลาวดีกี่ตะกอ
ลีลาวดีสี่ตะกอ30ยกหรือ30รอบค่ะถ้าก้นหอยเป็น28
ถ้าคุณผู้ชม ดูสิอธิบายว่ามูลค่าผ้าไหมมันสูงกับการอธิบายมันเป็นยังไงคะ
อันนี้เป็นลายรวมดาวหรือน้ำไหลของ
รวมดาวน้ำไหล
ลีลาวดีค่ะเขาเรียกลีลาวดีลอยน้ำเป็นผ้าทอสี่ตะกอ30ยกเรียกง่ายๆคือ30รอบค่ะ
30 ยก 30 รอบ
ถึงจะออกดอก
ถึงจะออกดอกเพราะฉะนั้นจึงไม่ง่าย
ค่ะ
เนาะ
ใช้ไม้7 ขีดในการทอ
ใช้ไหม7 ขีด
ทางพุ่ง
ทางพุ่ง
ไม่รวมทางเครือนะคะ
บอกแล้วผืนนี้เท่าไหร่ล่ะท่านี้ โอ้สุดยอด
5,000 ถึง 6,000 ค่ะแล้วแต่ความสามารถของเราขายได้
เพราะฉะนั้น แล้วแต่ความสามารถ 5,000 6,000 แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมอยากได้ใกล้แพทย์จะต่อรอง
ค่ะ
กับแม่ค้าน้องสาวสุดสวยของได้เขาก็พร้อมอยากขายเพราะฉะนั้นต้องเห็นคุณค่าความยากง่ายแล้วจะเข้าใจว่าทำไมมันมูลค่าเท่านี้เนาะน้องเอียงเนาะ
ค่ะ
แล้วต่อไปที่ใกล้เคียงกันก้นหอยใช่ไหม
ก็คือก้นหอยค่ะ
ให้คุณผู้ชมรู้จักมากที่สุดคลิปนี้ให้คุณผู้ชมรู้จักผ้าไหมดีกว่าเนาะและคุณผู้ชมจะได้เข้าใจและถ้าอยากได้ถามถ่ายมาไกด์แพทย์จะประชาสัมพันธ์เป็นคนกลางให้ตัวนี้จะเป็น
อันนี้เรียกก้นหอยนะคะ
ค่ะ
ก้นหอยความพิเศษของเขาคือนุ่งได้สองฝั่งไม่เหมือนลีลาวดีนะคะอันนี้เป็นลายอีกด้านหนึ่ง
ตัวนี้กี่ตะกอ
ลายอีกด้านหนึ่ง4 ตะกอ 28ยก28 รอบ
4 ตะกอ 28 ยกความยากของเขาคือ28ยกจึงจะขึ้นลายมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะถึงจะออกดอก
ถึงจะออกดอกมาเป็นแบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นความยากราคาก็ต้องตามความยากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผืนนี้ก็เหมือนกัน 5,000 อัพเหมือนกัน ใช่ไหม
จะถูกกว่า
อ๋อถูกกว่า 4-5,000 แต่ตัวนี้
ลีลา
5,000 อัพ
ค่ะ
แต่ว่าต่อรองกันได้อยู่ที่ว่าความพอใจถ้าพอใจคุยกันได้ความสวยก็จึงต่างกันเนาะ
ค่ะ
มีตัวไหนแตกต่างจากสองผืนนี้ไหมลูก
ตอนนี้
อันนี้ต่างไหม
เป็นลายก้นหอย
อันนี้เหมือนกันแต่ว่าสีนี้สวย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูอีกผืนสุดท้ายว่า ความชอบของคนเราก็ไม่เหมือนกันอีกใช่ไหมคะเพราะว่าสีมันไม่เหมือนกัน
ถ้าผ้ายกปกติเขาจะมีดอกแค่ฝั่งเดียวค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นพื้นเรียบนะคะแต่ก้นหอยเขาจะ
สองฝั่ง
สองฝั่ง
มันจึงมีเสน่ห์และก็ไม่ง่ายที่จะทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จึงยอมรับว่าถ้าซื้อก็คือถูกใจส่วนใหญ่คุณผู้ชมที่ซื้อไปเอาไปทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ เป็นผ้านุ่ง
เขานุ่งสดหรือว่าทำอะไรหรือตัดสำเร็จ
แล้วแต่คนชอบแต่ค่ะคนสหรัฐเมื่อกี้มาเหมาเมื่อเช้าแกว่าแกเอาไปเป็นผ้าห่ม
อ๋อคนมาจากอเมริกาใช่ไหม
ค่ะ
เดินทางมาเที่ยวสุรินทร์ใช่ไหม
ค่ะ
มากับเพื่อนบอก
ไกด์เชียงใหม่พามา
ไกด์เชียงใหม่พามาบอกอ๋อสุดยอดแล้วเขามาเที่ยวได้ยังไงเขารู้ว่ามีตลาดบอก
ค่ะ เขารู้ว่ามีตลาดแต่บังเอิญเขามาเจอผ้าร้านเราเขาชอบเขาเหมาเลย
มี โอเคดีมากดีมากมาเหมาไปเลยก็เป็นบุญของน้องไปเนาะ
จ้ะถือว่าโชคดีแต่เขาเลือก
เราก็ถือว่าคนเห็นคุณค่านะคะคนเห็นคุณค่าของมูลค่าของการทอผ้าไหมคุณผู้ชมจะรู้ว่าผ้าไหมที่ตลาดเนี่ยแม่ค้าขายได้กำไรผืนละไม่กี่ตังค์เองแต่ถ้าคนไหนเห็นคุณค่า
ค่ะ ค่ะ
ให้คุณค่าเข้าไปเขาก็จะมีกำลังใจแล้วก็นำ ลายยากๆมานำเสนอแล้วก็ส่งมาให้คุณผู้ชมที่ตลาดได้ชมบ่อยๆเพราะฉะนั้นผ้าไหมทุกผืนมีคุณค่ามีที่มาด้วยนะ
เป็นผ้ากลุ่มค่ะไม่ใช่
เป็นผ้ากลุ่มและมีที่มา
ว่าเป็นรายเดียว
น้องเขาเอามาจากในกลุ่มเพราะฉะนั้นถ้าขายได้เขาก็จะมีกำลังใจแล้วก็กลับไปทอใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผืนนี้ก็จะเป็นลายก้นหอย
ก้นหอย
ทอเป็นลักษณะตรงกลางนี่คืออะไรคะ
มี
นพเก้าไหม
ค่ะ
ผืนนี้สวยมากเลยคุณผู้ชม นะคะ
ดอกสีเขียว
ยกขึ้นสูงๆเห็นความเงางามเอี้ยงจับสองข้างแล้วยกขึ้นคุณผู้ชมดูค่ะว่า มันสวยค่ะค้างไว้เลย คุณผู้ชมมันสวยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เห็นคุณค่าแล้วมาเที่ยวเขาก็จะซื้อไป นุ่งสดนึ่งไปตัดสำเร็จอะไรได้หมดหรือว่าเป็นผ้าคลุมไหล่ได้หมดนะคะนี่คือเป็นผ้าไหมพรีเมียมไม่ง่ายน้องเขาเล่าให้ฟังแล้วไม่ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นผ้าไหมพวกนี้ไกด์แพทย์คิดว่าถ้าคุณผู้ชมอยากได้ไม่ยากค่ะทักทายมาน้องแพทมีเบอร์น้องเขาก็ส่งมาให้คุยกันหรือว่าพูดคุยกันได้นะคะขอบคุณแล้วก็ให้ขายดีๆข้างหลังก็จะมีหลายๆลายเนาะ โอเคจากอำเภอชุมพลบุรีนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะให้